สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ วันนี้ผมอยู่ที่อำเภอนากลางจังหวัด Nongbualamphu นะครับ พาทุกท่านมาชมบรรยากาศของอำเภอนากลางนะครับ ซึ่งผมก็ไม่เคยมาเลยนะครับอำเภอนากลาง เดี๋ยวจะขับรถให้ทุกท่านชมบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับ นี่คืออำเภอนากลางจังหวัด Nongbualamphu ครับ ถนนเส้นผ่านหน้าอำเภอนี้ก็ สี่เลนนะครับไปสองเลนมาสองเลนครับ ก็ถือว่าเป็นอำเภอที่เจริญพอสมควรนะครับคุณผู้ชมดูสังเกตจากร้านค้าตึกรามบ้านช่องนะครับมีเยอะทีเดียวครับ นี่คืออำเภอนากลางจังหวัด Nongbualamphu นะครับ มีธนาคารนครหลวงไทยด้วยนะครับ อ่ากรุงศรี ฮะ กรุงศรีอ๋อเขาเปลี่ยนเนาะที่ว่าแต่ก่อนมันเป็นนครหลวงไทยอ่ะ ไฟแดงพอดี อ่ะขออภัยนะครับเมื่อสักครู่นี้พูดผิดธนาคารที่เห็นเมื่อสักครู่นี้คือ ธนาคารกรุงศรีอยุธยานะครับ และข้างหน้าก็เป็นธนาคารกสิกรไทยนะครับขวามือข้างหน้าเลยไฟแดงไปก็เห็นเลยนะครับเป็นธนาคารกสิกรไทยนะครับถือว่าเศรษฐกิจดีแน่นอนครับ อำเภอ นากลางนะครับ ไปชมบรรยากาศกันต่อนะครับของอำเภอนากลางจังหวัด Nongbualamphu นะครับซ้ายมือนี่เป็นเป็นเป็นตลาดนัดโอ้มีคอนเสิร์ตนกพงศกรนะครับคืนนี้ โอ้เมื่อสักครู่นี้นกพงศกรนะครับอยู่ที่อำเภอนากลาง จังหวัด Nongbualamphu นะครับมีหมอลำคณะใหญ่ แล้วก็มีสะพานลอยนะครับตรงนี้ สะพานลอยข้ามโรงเรียนนะครับโรงเรียนอะไรครับโรงเรียน คำแสนวิทยาสรรนะครับเมื่อสักครู่นี้ โอ้ถือว่าเป็นอำเภอใหญ่พอสมควรนะครับอำเภอนี้อำเภอนากลางนะครับ มีปั๊มปตทใหญ่นะครับอยู่ตรงนี้ จากตรงนี้ไป Nongbualamphu ยี่สิบหกกิโลเมตรนะครับ ไปอุดรก็หกสิบกว่ากิโลนะครับคุณผู้ชม ครับ Nongbualamphu ก็ตรงไปตรงนี้นะครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับสวัสดีครับ